ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เอาใจคอรถกระบะหน่อยนะฮะ อยู่ที่งานทดสอบ Mitsubishi Triton ผมตั้งใจจะมาขับตัวออฟโรดนั่นแหละนะครับ แต่เจอเนี่ยฮะ รถ Mitsubishi Triton รุ่นต่างๆ จอดอยู่ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ เพราะว่าวันที่เขาเปิดตัวเนี่ย มันเป็นแบบเขาเรียกอะไร เปิดแบบทั้งโลกเลยมาที่ไทย มันเลยมีหลายเกรดหลายโมเดลของประเทศนั้นประเทศนี้ ซึ่งก็ไม่ได้ขายไทยก็มีนะฮะ แต่ที่จอดอยู่ข้างหลังผมเนี่ย4รุ่น ขายไทยนะครับ บางรุ่นก็เพิ่งเปิดราคาไปก็น่าสนใจผมมาลองขับด้วยก็คือ Double Cab Ultra Gear Auto ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา1.2 ล้านกว่าๆแต่ที่ยังไม่ขายก็มีจะขายเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ก็คือตัว Athlete จอดอยู่สุดท้ายเลย เดี๋ยวเราไล่ดูกันนะครับ เริ่มที่ตัวนี้เลยที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นตัว Low Floor สีขาว จริงๆ ยังไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวเริ่มต้นของตัว Low Floor ของเขาเนี่ย ชื่อรุ่น Active ตัวนี้คือรุ่น Pro มันจะมาพร้อมชุดแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะฮะ เห็นเป็นล้อกระทะก็จริง แต่ชุดแต่งรอบคันเนี่ยในเรื่องของกระจังหน้าสีดำชุดโครมต่างๆ แล้วก็กาบด้านข้างมีมาให้แล้วนะนี่คือรุ่น Pro นะครับ นี่ เครื่องเป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลเทอร์โบเทอร์โบแปรผันนะครับ เรื่องความแรงหายห่วงอยู่แล้วนะสำหรับ Mitsubishi นะครับ ตัวใหม่ก็ใหญ่ขึ้น ลูกกระบะใหญ่ขึ้น body รถใหญ่ขึ้นก็ดูเท่ดี ก็เหมาะมากนะเนี่ยเขามีชุดแต่งมาเลย นะครับสำหรับคนที่แบบ เขาเรียกอะไร เอาไว้ใช้เองแล้วก็ ต้องการพื้นที่กระบะที่มันเพียงพอ บรรทุกของ นะกฎหมายก็ยังไม่ได้ให้นั่ง เพราะว่ามันไม่มีเข็มขัดนิรภัยในแคปจริง ๆ แต่งได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะฮะเพียงพอ นะครับล้อมีเงินก็แต่งตามสไตล์ท่านนะบางคนก็ชอบดิบๆ ทางออสเนี่ยเขารถใช้งานนะ รถใช้งานของบ้านปกติไปไหนมี SUV อยู่แล้ว อาจจะมี Pajero Sport อยู่แล้ว รถใช้งานไม่ต้องแต่งเยอะนะครับ ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากก็เป็นล้อกระทะแบบนี้นี่ ได้แบบนี้มาเลย แค่ติด กาบข้างชิ้นนี้ก็ทำให้มันดูมีอะไรนะ คือกระสีขาวอ่ะมันขึ้นมากเลย นี่คือเดิมๆของรุ่นโปรนะครับ ได้แบบนี้เลยนะฮะนี่ภายใน เบาะผ้า ดูแลรักษาง่าย แต่ก็มีจอลอยมาให้ ครับ ตัวแคปเปิดได้ นะฮะ ความอเนกประสงค์ เสน่ห์ของมันอยู่ในตัวมันเลยนะ นี่ คนชอบก็ชอบเลยยังไงก็เอาตัวแคป โอ้เกียร์ manual นี่ขับมันนะนี่เข้าเกียร์ R ของเขา นะฮะมีวงแหวนให้ยก ปลดล็อกนะฮะแล้วก็เข้าเกียร์ R ดันไปสุดนู่นเลย โห ให้ดูดีอยู่นะ ได้ความกว้างความใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่รอบคันของรุ่นโปร นะฮะตัวนี้เป็นตัวเตี้ยรุ่นโปร หน้าตาหล่ออยู่ไม่เล็กด้วยนะ นี่มาดูอะไรนี่ครับ คือ เขามีกล้องถอยมาให้ แล้วรุ่นไหนที่มีกล้องถอย จะมาพร้อม ล็อกฝาท้าย นะครับประตูบานท้ายเนี่ยสามารถล็อกได้ นี่ขนาดตัวเตี้ยนะครับตัวโล มันจะมาพร้อมกันดูง่ายๆว่าถ้ารุ่นไหนมีกล้องถอยจะได้ชุดล็อกมาด้วยไม่ต้องไปซื้อใส่เองอีกหลายพันนะครับบางค่ายนี่รถเป็นล้านก็ไม่ให้ นะแล้วเสร็จแล้วเป็นไงไฟท้ายหายนะครับ เพราะว่าพอเปิดแล้วไขน็อตไม่กี่ตัวก็ถอดขโมยไฟท้ายได้เลยก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเงี้ย แต่ของมิตซู แค่มีกล้องถอย ได้ที่ล็อกมาเลยนะครับ ตัวนี้คือรุ่นโปรตัวเตี้ยนะครับนี่เป็นตัวเตี้ย อ่ะ ต่อกันที่คันนี้นี่ผมเพิ่งลองขับ ก็คือ Double Cab รุ่น Ultra ขับเคลื่อน4ล้อ นะฮะ โอ้โห ครบเลย เทียบให้ดูนะฮะ นะมันก็หล่อขึ้นเยอะเทียบกับตัวเก่าตัวเก่ามันมีความสปอร์ตไปเยอะนะตัวนี้เขาแบบมีความดุดันนะครับ มีกล้องรอบคันมาให้ มี Adaptive Cruise Control เรียกว่าครบเลยนะครับ รถสูงขึ้นใหญ่ขึ้น ล็อกฝาท้าย ให้ดูรอบคัน นะกล้องรอบคัน นี่ แล้วก็ ระบบขับเคลื่อน4ล้อของเขา มี Super Select 4 Wheel Drive 2 ด้วย นี่ เหมือนในตัว Athlete เลย ตัวนี้ยังไม่ท็อปนะยังได้ขนาดนี้ แล้วระบบขับเคลื่อน4ล้อเขา เลือกได้7โหมด นะครับแต่โหมดเนี่ยมันจะปรากฏตามเกียร์ที่คุณเข้า นะครับขับ2ขับ4มี 4HLC แต่ถ้าตัว 4H เนี่ย มันจะสามารถ ปรับในเรื่องการกระจาย แรงขับเคลื่อนนะครับ สามารถขับในลักษณะ full time ได้ นะแต่พอเป็น 4HLC นี่จะล็อกหน้า 50 หลัง 50นะแล้วก็จะไป 4 low ก็ จอดเข้าเกียร์ว่างปลดล็อกเข้าไป 4LLC ทางเลือกเยอะมากนะครับ มี Hill Descent Control มี Active Yaw Control นะครับ จะช่วยให้เข้าโค้ง ได้ง่าย เวลาที่รถลื่นไถลอะไรอย่างเงี้ย มันจะสามารถขับขี่ในเส้นทางที่ลื่นได้ดีมาก นะฮะโอ้โหในภายในนะครับได้เบาะหนังมาเลย แต่เบาะปรับไฟฟ้าแค่ฝั่งคนขับนะครับฝั่งคนนั่งนี่ยังเป็นแมนนวล ตัวนี้ก็เพียงพอ นะฮะพวงมาลัยยังเป็น power hydraulic ยังไม่เหมือน Athlete Athlete เขาเป็นตัว พวงมาลัยไฟฟ้าเลยครับ ก็ขับดีครับตัวนี้ Single Turbo นะ แอร์แบ็กรอบคัน ภายใน แอร์เขาอยู่ไหนเอ้ยแอร์หลังไม่มีเหรอน่าอยู่ข้างบนครับมี blower แล้วก็ดูดความเย็นจากข้างหน้ามากระจายลองใช้ดูก็เป็นอะไรที่แบบลูกค้ามิซูเขาบอกว่าชอบ นะครับ ดีกว่าเป่าขาให้มันเป่าหน้ากระจายความเย็นบนหลังคาตรงนี้ก็แล้วแต่เป็นค่ายเดียวนะครับ ไปลองขับในเส้นทางออฟโรดมา เฮ้ยขับดีนะ คือเดิมๆของเขาเนี่ย ยางเป็น HT เป็น Highway Terrain แต่ก็ไปได้หมดนะครับเพราะว่า เรื่องโหมดในการขับขี่เนี่ยมันช่วยแต่ละโหมดถ้าใช้ตรงสามารถไปได้ทั่วแม้ว่าเป็นยาง Highway Terrain นะครับบางครั้งคิดว่าเฮ้ยมีขับ4แล้วมียาง AT แล้ว จมทรายก็เยอะนะเพราะว่าทรายเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องช้า นะจะต้องออกให้เร็วไม่ใช่ความร่วนของทรายต่างๆนะครับมันทำให้รถจมได้นะแรงบิดมันจะต้องลงไปอย่างสม่ำเสมอ ค่อยๆลงไปช้าๆในแต่ละล้อนะครับซึ่ง มีไม่กี่ค่ายนะที่สามารถเลือกโหมดในการขับขี่ได้แบบนี้ปกติโหมดในการขับขี่เนี่ยมันจะอยู่ในรถ SUV นะครับตอนนี้ก็จะมี Mitsubishi มี Ford นะครับที่เลือกได้มันจะขึ้นหน้าจอเลยเป็น mud เป็น sand เป็น gravel นะ gravel นี่เท่นะครับวิ่งลูกรังได้ด้วยความเร็วนะครับ ชอบตัวนี้ แต่ ล็อกไม่ล็อกก็ไม่รู้นะมิซูอาจจะไม่ค่อยหายเหมือนISUZU นะครับ แต่มีก็ดีครับเพราะบางทีเนี่ย เราไปจอดคนก็เปิด นั่งได้พอนั่งปุ๊บก็ต้องกินกินก็ทิ้งขยะฝากหน่อยแล้วกันนะกระบะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เอากุญแจออกมาล็อกเลย คันนี้เป็น ตัวยกสูงนะ เป็น high floor รุ่น cab แต่เป็นเกรด Prime นะครับ นะ ถ้าเป็นตัว high floor เนี่ย เขาก็จะมีวิธีเรียกไล่ไปนะครับเป็น Prime เป็น Ultra แล้วค่อยไป Athlete แต่เป็นตัว Low ไปเริ่มที่ Active เป็น Active นะฮะแล้วมา Pro นึกออกไหมครับมันจะไล่กันแบบนี้นะแต่ตัวนี้เรียกว่ารุ่น Prime นะครับ ได้แบบนี้เลยนะฮะรุ่น Prime ก็ถือว่าราคาดีรุ่น Prime นี่ มีความคุ้มค่าอยู่ในตัวมันเองนะครับได้เครื่อง ก็เหมือนตัวท็อปๆเลยนะฮะเป็นเครื่อง 4N16 เหมือนกัน 184 แรงม้าเกียร์ลูกใหม่นะครับไอชินเขา ทดเกียร์มาใหม่ก็จะช่วยให้ตีนต้นเนี่ยมาเร็วขึ้นขับง่ายขับสบายประหยัดน้ำมันนะครับนี่คือเครื่องใหม่ body ใหม่เลยนะฮะสำหรับ ตัว High Floor นะครับก็มีความคุ้มค่าในตัวมันเองนะฮะชอบไม่ชอบอย่างไรคุณเห็นหน้าตามันลองดูนะครับ อ่ะตัวนี้ตัว cab พอ cab สูงแล้วมันแบบ มันเท่นะเนี่ยดูดิ คือกระบะเนี่ยมัน หัวก็ยาวและเหลือลูกกระบะมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยตัว4ประตูคุณจะเห็นว่าหัวมันใหญ่แต่หางมันสั้นนะฮะเหมือนลูกออสหางกุดแต่ตัวนี้เนี่ยดูดีเลยนะฮะเพราะว่ามันขยายร่างขึ้นมา หลวงประมาณนี้นะครับ นะฮะ อยู่ลึกเพราะว่ามันจะวางอยู่ในตัวประตูแคปที่มันเป็นคานในตัวนะฮะมันจะล็อกจากข้างบนแต่เขาก็ตั้งใจทำนะครับ มันจะมีร่องให้คุณเอามือแปะเนี่ยจะรู้เลยว่า ปลดล็อกตรงไหน บางค่ายนี่ดูไม่ออกควานหาไม่เจอ นะแต่บางค่ายเขาอยู่ตรงนี้เลย นะครับแต่มันก็จะโดนง่ายไปหน่อยอุบัติเหตุอะไรต่างๆก็อาจจะมีผลนะครับอะไรที่มาโดนล็อกมันอาจจะทำให้ประตูแคปเปิดได้ของมิตซูเนี่ย ลึกเข้ามานิดนึงแต่ มีตำแหน่ง mark บอกนะครับมี mark บอกว่าตรงไหนคือประตูแคป เนี่ยที่ผมบอกเนี่ย เห็นไหม มี mark บอกว่าประตูแคปเปิดตรงนี้ บางค่ายลึกมาถึงนี่แล้วก็ เรียบหมดเลยดูไม่ออก นี่ฮะความอเนกประสงค์ของตัวแคป นี่ ก็จะเพิ่มชุดแต่งขึ้นมานะเบาะหนังหัวเกียร์เห็นไหมเมื่อกี้ผมพาดู ตัวเตี้ยเป็นรุ่นโปรเนี่ย detail มันก็จะไม่สวยแบบนี้อันนี้เขาก็จะเริ่มมีละ นึกออกไหม หรือแม้แต่ในส่วนของ ตัวเบรกมือเนี่ยที่เป็นสลิงนะครับตัวคันดึงมันก็จะมีความโค้งมีดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำมาอยู่เหมือนกัน ตัวนี้ก็มี keyless smart entry มี push start มีอะไรให้ครบนะครับสำหรับคนชอบขับเกียร์ manual มันครับ นี่ อันนี้เบาะหนังละโอเค นะฮะ รุ่น Prime ไม่มีกล้องรอบคันนะครับ แหนบ บรรทุกของเขา เนี่ยจะเห็นว่า แหนบเนี่ย จูนมานุ่มเหมือนกัน นะครับเพิ่มแหนบบรรทุกให้หนาขึ้นแต่ใช้แหนบแค่3แผ่น นะฮะเป็นตัวแคปยกสูง ที่ใช้แหนบแค่3แผ่น นี่ แสดงว่ามองออกนะครับถ้าลูกค้าเขาจะบรรทุกหนักจริงๆเดี๋ยวเขาไป modify เอง เนี่ย แล้วก็ shock absorber ไขว้หน้าหลังนะครับแบบนี้ก็จะมีเรื่องของ weight transfer ที่ดี shock absorber ไขว้หน้าหลัง นี่ตัว cab นะ ของมิตซูก็เป็นโช้คน้ำมัน นะครับก็ได้ความนุ่มนวล นะฮะราคาถูก นะครับจะเปลี่ยนอะไรต่างๆของมิตซูนี่ถือว่าเป็นรถกระบะถ้าเทียบในกระบะด้วยกันมิตซูราคาอะไหล่เขาถูกนะครับ เนี่ยมีตัวล็อก แล้วก็นี่เลย พระเอกของเราวันนี้ Mitsubishi Triton Athlete ขายไทยปี 2024 นะครับ โอ้โห สีดำ เฮ้ย คุมโทนดำแบบ นะฮะเราเห็นแต่สีพระเอกของเขาเป็นสีอะไร สีส้มใช่ไหม ส้มดำ แต่ดำหมดเลย บางคนบอกมันไม่เห็นชุดแต่งก็ให้ดูครับ นะฮะ ชุดแต่งที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย แม้ว่ามันกลืนไปกับสีของ key color ของ body รถ แต่มันก็ไม่ใช่แบบล้นๆ มันยังพอดูออก นะครับ เนี่ยราวหลังคา ล้อดำ นะไม่ต้องพยายามแต่งให้เป็น black wheel แล้วก็มาเติมสีดำอะไรเลย อันนี้ดำแบบ ดำล้วนเลยฮะ ก็สวยไปอีกแบบ นะคุมโทนดำเนี่ย ไฟเบรกซิ่งมาก ไฟเบรกสีขาว ตัวโคมนะครับ ตัวโคมเป็นสีขาว นี่ สัญลักษณ์ Athlete Clean Diesel นะครับ แล้วด้านหน้านะครับก็ โอ้โห โทนดำเป็นแบบนี้ นะฮะมาครบเลยนะ Adaptive Cruise Control มีกล้องมีเรดาร์ เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลัง ชุดโคมเป็น auto high beam ด้วยนะโคม projector lens ของเขาเป็นสี่เหลี่ยม เป็น detail ที่เท่ๆหน่อย โดนไหมตัวนี้ แล้วผมจะบอกว่า Athlete ของไทยอ่ะ แม้จะเปิดทีหลังบางคนบอกเฮ้ยผลิตไทยไปเปิดออสก่อนไม่ให้เกียรติกันเลยไม่ให้ความสำคัญเลย มันก็คงมี detail อะไรบางอย่างแต่เห็นอย่างหนึ่งนี่ ที่เปิดที่เมืองนอกอ่ะสำหรับ athlete อ่ะ เบาะนั่งเขาไม่เป็นสี two-tone แบบนี้นะ เขาเป็นสีดำเขาไม่เป็นดำส้ม แบบนี้นะฮะส้มน้ำตาลแล้วกันนะครับเป็นน้ำตาลออกส้มเนี่ยได้สีส้ม นะฮะ ที่เมืองนอกเนี่ยมันจะเป็นสีดำหมดเลยของไทยก็จะสปอร์ต สองสีแบบนี้เกียร์ Super Select 4 Wheel Drive นะฮะ หล่อเลยตัวนี้ หุ้มหนังนะ โอ้โห มีที่วางแก้วตรงช่องแอร์ด้วย เฮ้ยเมื่อกี้ลืมดู รุ่น Ultra ที่เพิ่งเปิดตัวเปิดราคาไปมีปะ เดี๋ยวไปย้อนดู นี่ ใครที่ชอบ ความสปอร์ตนะ โอ้โหเนี่ย เฮ้ยดูดีมากยังไม่ได้ลองนั่งลองขับนะ ไม่รู้มันนุ่มแล้วก็มันแบบกระชับหรือเปล่านะครับลายผ้าแบบนี้วันนี้เขายังไม่ให้ลองขับ เพราะของไทยนี่ยังไม่เปิดตัวนะครับ แอร์อยู่ข้างบน sport bar ของเขา ก็ ตัวนี้คิดว่าเขาจะขายอยู่ สำหรับตัวท็อปนะครับเขาบอกว่า ราคาประมาณ 1.3 ล้าน พวกเราว่าไง 1.3 ล้าน นะฮะ ก็มันยังแบบ เข้าใจแหละนะฮะเอาไปเทียบกับ Wildtrak เนี่ย คือ Wildtrak เขาไป เบรกมือไฟฟ้าแล้วตัวนี้ยังเป็นเบรกมือสลิง แต่ก็ขยับมาแล้วนะในส่วนของ ตัว พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วมี Adaptive Cruise Control อาจจะมีเรื่องของ Disc Brake ใช่ไหม Ford นี่ ตัว Wildtrak เขาเป็น Disc Brake 4 ล้อแล้ว นะครับตัวนี้ก็ยังไปไม่ถึง ขอดูห้องเครื่องหน่อยแต่ตัวนี้เรื่องความแรง นะเดี๋ยวรอดูกัน ในกระดาษเนี่ยบอกไว้204แรงม้า แล้วก็เป็น เทอร์โบแบบ two stage นะครับเทอร์โบ2ลูก ผมยังไม่เคยขับ ตัวนี้นะ รออยู่เหมือนกัน นี่เทอร์โบแบบ two stage นะครับ ก็จะไม่เหมือนพวก bi-turbo ไม่เหมือนเทอร์โบแบบ sequential นะครับ มันเป็น two stage นะฮะ ตัว เทอร์โบเนี่ย boost ในส่วนของ ท่อทางเดินไอเสีย มันจะร้อยจากเทอร์โบลูกใหญ่ไปลูกเล็ก นะครับแต่ตอนขับเนี่ย มันก็จะ ไม่ turbo lag ก็อาจจะมีนิดนึงสำหรับคนช่างสังเกตนะครับมันยังไม่เหมือนพวกเทอร์โบไฟฟ้าเนาะแม้ว่าตัว wastegate เป็นไฟฟ้ามีมอเตอร์เข้ามาช่วยเนี่ย แต่มันก็จะทำให้กำลังมาตั้งแต่รอบต่ำยังไม่ถึง1,000 รอบต่อนาทีเนี่ยก็สามารถ กดได้แล้ว นะครับมาแล้วในเรื่องของกำลังมันก็จะนำมาซึ่งความประหยัดนะการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็น เทอร์โบแบบ two stage นะฮะ เครื่อง 2.4 ยังเป็นระบบหม้อลมเบรก อยู่นะครับเป็น vacuum อยู่ คนชื่นชอบเทคโนโลยีความล้ำอะไรเงี้ยเขาอาจจะไป FORD ใช่อยู่ แต่เรื่องความทนทาน ของรถกระบะดีเซลแบบเดิมๆเนี่ยอย่างพวกพัดลมอย่างเงี้ยยังเป็น free clutch pump อย่างเงี้ยมันก็จะทนกว่า แล้วก็เครื่องดีเซลเขามากลางๆมันแบบดีอ่ะ ไม่ได้แบบ downsizing ลงไปเป็นเครื่อง 2.0 1.9 อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้อยู่ที่ 2.4 นะครับสำหรับเครื่องใหม่ตัวนี้ แล้วก็เรื่องความแรงนะครับ ฝรั่งก็บอกว่าแรงมากนะ ช่วงที่แบบตั้งแต่1,000จนถึง 4,000 รอบต่อนาทีเนี่ยตอนที่เทอร์โบมันทำงานต่อเนื่องกันเนี่ยเรียกว่าช่วง transition เนี่ย คือแบบไร้รอยต่อเลยนะครับเพราะว่ามีมอเตอร์เข้ามาคุมใบอีกทีหนึ่ง นี่ มีมอเตอร์เข้ามาคุมตัว ใบ turbine ของตัวเทอร์โบอีกต่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อระบายไอ เนี่ยมีท่อระบายไอ เฮ้ยทำมาให้ดูดีเลยอะ่ะ ตัวนี้ก็แผ่นฟอยล์ปลาเผานะไม่ใช่นะครับ นะเป็นแผ่นกันความร้อน หนาอยู่เห็นไหม ห้องเครื่องแน่นๆเลยนะครับ โหแบตลูกเบลเลอร์ 86 แอมป์อะ โหสเปค alternator ใหญ่ขึ้นระบบไฟฟ้าเยอะขึ้นด้วยครับ ว่าจะเห็นเทอร์โบของเขาเนี่ยมันร้อยเรียงกันอยู่2ลูก ลูกเล็กกับลูกใหญ่ ลูกใหญ่ก็ใหญ่จริงครับ เทอร์โบเป็นของ Garrett นะครับ เทอร์โบเป็นของ Garrett Made in Korea เทอร์โบเกาหลี โอป้าเป็นคน ทำเครื่องรถคันนี้นะครับ โหวันนี้ไม่มีโอกาสได้ลองขับนะฮะติดไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวไปย้อนดูว่า รุ่นอื่นๆนะครับเท่าที่รู้เนี่ยตัวที่เป็น อะไรนะ ตัวสูงเริ่มต้นเนี่ยเขาไม่มีไอ้ที่วางแก้วให้ไอ้อย่างตัวเนี้ย ตัวนี้รุ่นพราม เห็นไหม ไม่มี ที่วางแก้วแต่ Athlete มีแต่ที่ผมอยากรู้นี่ ตัวนี้มีหรือเปล่า ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไป เปิดราคาไป 1.2 ล้าน ของค่อนข้างครบนะครับมีกล้องรอบคันมี Adaptive Cruise Control ระบบขับเคลื่อน4ล้อเบาะหนัง ของค่อนข้างครบ นะ อ๋อไม่มีเหมือนกัน ซื้อใส่ได้เปล่าวะ ต้องถอดนี่เปลี่ยน ญี่ปุ่นมันคงงงนะคนไทยเราอะไรนักหนากับที่วางแก้วทั้งที่มีให้ตรงกลาง2ตรงนี้ไม่ใช่ที่วางแก้วนะ2อ่ะ แต่บางทีมันของเก่ายังกินไม่หมดนะครับเป็นกาแฟค้างอยู่อยากได้ชานมไข่มุกเข้ามา ตรงนี้วางมันหกเพราะว่ามันเป็นที่วางขวด สัญลักษณ์ก็บอกอยู่ นะฮะ แล้วแก้ปัญหายังไงอย่างนี้สมมติคุณซื้อตัวนี้ไป 1.2 ล้านไม่มีที่วางแก้วตรงช่องแอร์นะครับ คุณก็ วางตรงนี้ไง นี่ วางตรงนี้แทน นะฮะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังแซวกันไปขำๆนะครับเขาคงไม่คิดเพราะเดิมอ่ะมันมีหมดไงสำหรับตัว High Floor นะ ก็ประมาณนี้เก็บมาฝากนะฮะแฟนๆที่เป็นคอรถกระบะเหมือนผมนะครับชอบมากรถกระบะเนี่ยมันอเนกประสงค์ โอ้โหไปไหนก็เท่ไปช่วยลูกตอนลูกแบบโรงเรียนเขาฝนตกหนักแล้วน้ำท่วมเนี่ยแหวกน้ำเข้าไปในลานจอดลูกบอกว่าโหเท่มากเลยพ่อแบบเอารถกระบะคันสูงๆใหญ่ๆเข้ามานะครับ นะถ้าคุณชอบรถกระบะนี่เราคือเพื่อนกันครับเก็บมาฝากจากงาน test Mitsubishi Triton ตัวขับ 4 ครับ ฝากติดตามช่อง DriveAutoBlog ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe YouTube Facebook Instagram TikTok ทำหมดเลยนะฮะ ฝากด้วยนะ